สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเด็กๆเข้าสู่ชั่วโมงการเรียนวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้พบกันเช่นเคยกับคุณครูจุฬารัตน์ศรีสงคราม หรือว่าครูบุ๋มนั่นเองค่ะ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ ไตรยางศ์สร้างคำ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของอักษรสามหมู่นั่นเองค่ะ อักษรสามหมู่หรือที่เรียกว่าไตรยางศ์นะคะ ก็คือการแบ่งพยัญชนะทั้ง สี่สิบสี่ ตัวออกเป็นสามส่วนที่เรียกว่าอักษรสามหมู่ ประกอบไปด้วยอักษรสูง อักษรกลาง และก็อักษรต่ำ อักษรสูงมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว หลักการจำง่ายๆ ผี ฝาก ถุง ข้าว สาร ให้ ฉัน เรามาดูกันว่ามันประกอบด้วยตัวอะไรบ้าง ผีก็คือตัวผอผึ้งนั่นเอง ฝากก็คือฝอฝา ถุง เสียงถอมีสองเสียงก็คือถอถุงกับถอฐาน ข้าว เสียงขอก็มีสองเสียงเหมือนกัน ขอไข่กับขอขวด สาร เสียงสอนะคะ เสียงสอมีสามเสียงก็คือสอเสือ สอฤาษี แล้วก็สอสลา หอหีบ แล้วก็ชอชิง มีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัว มาดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรสูงนะคะ เช่นคำว่า ขวด สงสัย ถุง ต่อไป เรามาดูอักษรกลางกันบ้างค่ะ อักษรกลางมีทั้งหมด เก้า ตัว หลักการจำง่ายๆเลยก็คือไก่ จิก เด็ก ตาย บน ปาก โอ่ง มีพยัญชนะตัวอะไรบ้าง ไปดูพร้อมๆกันค่ะ ไก่ก็คือตัวกอไก่นั่นเอง จิกก็คือตัวจอจาน เด็กนะคะก็คือตัวดอเด็กแล้วก็ดอชฎา ตาย ก็มีสองตัวเหมือนกัน ตอเต่าและก็ตอปะตัก บนก็คือบอใบไม้ ปากก็คือปอปา และโอ่งก็คือออ่างนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างคำที่เป็นคำที่เป็นอักษรกลางกันบ้างนะคะ กล่อง ป่า จดหมาย ต่อไปก็คืออักษรต่ำ อักษรต่ำมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ ตัว แบ่งเป็นอักษรต่ำเดี่ยวและอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำเดี่ยวมีทั้งหมด สิบ ตัว หลักการจำคือ งูใหญ่นอนอยู่ณริมวัดโมลีโลก มีพยัญชนะตัวอะไรบ้างนั้น เราไปดูพร้อมๆกันค่ะ งูก็คือตัวงองู ใหญ่ก็คือยอหญิง นอนก็คือนอหนู อยู่ก็คือ ยอยักษ์ ณก็คือนอเนน ริมก็คือรอเรือ วัดก็คือวอแหวน โมก็คือมอม้า ลีก็คือรอจุฬา และโลกก็คือลอลิง เราไปดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรต่ำเดี่ยวกันบ้างนะคะ เช่นคำว่า รั้ว เนน และก็ ลำโพง ต่อไปอักษรต่ำคู่ อักษรต่ำคู่มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว หลักการจำก็คือ พ่อ ค้า ฟัน ทอง ซื้อ ช้าง ห่อ จะมีพยัญชนะตัวไหนบ้างนั้นไปดูพร้อมๆกันค่ะ คำว่าพ่อคือเสียงพอ เสียงพอมีอยู่สองตัวก็คือ พอพานและก็พอสำเภา ค้า เสียงคอ มีสามตัวด้วยกันก็คือ คอควาย คอคน แล้วก็คอระฆัง ฟันก็คือฟอฟันนั่นเองค่ะ ทอง เสียงทอ มีทั้งหมด สี่ตัวด้วยกัน มีทอทอทหาร ทอธง ทอมณโฑ แล้วก็ทอผู้เฒ่า เสียงซอ ก็คือซอโซ่นะคะ ช้าง เสียงชอมีสองตัวก็คือชอช้าง แล้วก็ชอเชอ สุดท้ายก็คือห่อ ก็คือฮอนกฮูกนั่นเอง ต่อไปเราไปดูตัวอย่างคำที่เป็นอักษรต่ำคู่กันบ้างนะคะ เช่นคำว่า พาน เทียน แล้วก็ชะนีค่ะ ต่อไปนะคะครูบุ๋มมีเกมมาให้เด็กๆลองทายกันเล่นๆดูครูบุ๋มจะมีภาพมาให้เด็กๆทายนะคะ ว่าภาพนั้นคือภาพอะไร จากนั้นเด็กๆสังเกตดูภาพนั้นพยัญชนะต้นคืออักษรสูงหรือกลางหรือต่ำ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูรูปภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ รูปภาพมาครบแล้วนะคะ ภาพแรกเป็นภาพช้อนใช่ไหมคะ ช้อนพยัญชนะต้นก็คือชอช้าง เด็กๆคิดว่าเป็นอักษรไหนเอ่ย เป็นอักษรต่ำ มีใครถูกบ้างไหมคะ งั้นเราไปดูภาพต่อไป คำว่าร่มพยัญชนะต้นก็คือ รอเรือ รอเรือเป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำ ต่ำค่ะ ต่อไปกล้วย อักษรสูงหรือกลางหรือต่ำ อักษรกลางนั่นเอง ต่อไปภาพที่สี่ คำว่าว่าว เป็นอักษรต่ำ ต่อไปล่ะคะ คำว่า ถุง ทอถุงเป็นอักษร สูง ต่อไปพริก พอพาน พอพานเป็นอักษร ต่ำ ต่อไป โห ภาพนี้ปืน ปืน ปอปลาเป็นอักษร กลาง ต่อไป ดาบ ดาบ ดอเด็กเป็นอักษร กลาง และสุดท้าย ซิป ซอโซ่ เป็นอักษร ต่ำ เก่งมากๆเลยค่ะ ไหนมีใครถูกหมดทุกภาพไหมเอ่ย ปรบมือให้กับตัวเองด้วยนะคะ หลังจากเรียนเรื่องอักษรสามหมู่มาแล้ว เด็กๆมาดูใบงานนะคะ ครูบุ๋มมีใบงานให้เด็กๆทั้งหมดสองหน้าด้วยกัน หน้าที่หนึ่งให้นักเรียนจำแนกอักษรสูง กลาง และต่ำ แล้วนำมาเขียนลงในวงกลมที่ครูบุ๋มกำหนดให้ด้วยตัวบรรจง ย้ำอีกครั้งนะคะ ด้วยตัวบรรจงให้สวยงามและระบายสี มาดูหน้าที่สองกันบ้างค่ะ หน้าที่สองคุณครูมีคำกำหนดคำให้ แล้วให้เด็กๆนำคำนั้นไปเขียนลงในไอศกรีมที่เป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำ จากนั้นระบายสีให้เรียบร้อย อย่างเช่นยกตัวอย่าง พอพาน พอพานเป็นอักษรสูงหรือกลางหรือต่ำคะ พ่อค้าฟันทองซื้อช้างห่อ เป็นอักษรอะไรคะ เป็นอักษรต่ำ เด็กๆก็เอาคำว่าพับเพียบ นะคะ ไปเขียนลงไอศกรีมที่มันเป็นอักษรต่ำนั่นเอง จากนั้นระบายสีให้สวยงาม คุณครูรอชมผลงานเด็กๆอยู่นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ